ตัวอย่างข้อนี้เขากำหนดเซตมา แล้วสังเกตลักษณะเซตเป็นแบบเงื่อนไข มันอ่านว่า x โดยที่ x มากกว่าสองส่วนสาม เงื่อนไขเนี้ยมันไปตรงกับช้อยข้อใด ช้อยจะเป็นลักษณะช่วง เดี๋ยวพี่จะค่อยๆสอนนะ พี่จะเกริ่นให้รู้ที่มาที่ไปก่อนนะ อาจจะช้านิดหนึ่งอ่ะมาดูเริ่มต้นที่มาที่ไป ถ้าเป็นเครื่องหมาย มากกว่า น้อยกว่า ไม่เท่ากับ สังเกตนะ เครื่องหมายเหล่านี้มันไม่มีคำว่าเท่ากับเลย อ่า มันไม่มีนะ ไม่มีคำว่าเท่ากับ แสดงว่าเอาไหม ไม่เอา อ่า ไม่เอา แต่ถ้าเป็นมากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ เนี่ย มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ แบบนี้มันมีคำว่าเท่ากับ แสดงว่าเอา ถ้าไม่เอาเนี่ย มันจะเป็นวงกลมโปร่ง เดี๋ยวจะมาสอนเขียนเส้นจำนวนนะ ถ้าไม่เอาจะเป็นวงกลมโปร่ง โปร่งแสง วงกลมโปร่ง แต่ถ้าเอาเนี่ย มันจะเป็นวงกลมทึบ ทึบแสง ถ้าเขียนเป็นวงเล็บเนี่ย วงเล็บเนี่ย วงเล็บ วงเล็บเนี่ย ถ้าเป็นวงกลมโปร่ง จะเป็นวงเล็บเปิด วงเล็บโค้งๆนะ โค้งๆ วงเล็บเปิด ถ้าเอาจะเป็นวงกลมทึบ ถ้าเป็นวงเล็บจะเป็นวงเล็บปิดนะ เอานะ เป็นวงเล็บปิด วงเล็บเปิดจะโค้งๆ วงเล็บปิดจะเหลี่ยมๆ ไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวจะใช้อีกหลายข้อเลยนะ R R คือจำนวนจริง จำนวนจริง จำนวนจริงก็คือเอาหมด เอาหมดตั้งแต่ลบ infinity ถึงบวก infinity ลบตี้ถึงบวกตี้ ถ้าเป็นลบตี้กับบวกตี้เนี่ย จะเป็นวงเล็บโค้งเสมอ จะเป็นวงเล็บเปิดเสมอ แบบนี้ ลบตี้บวกตี้ วงเล็บเปิดเสมอ มาวงเล็บเปิดเสมอ หรือ หรือแปลว่ารวมหรือซ้ำ หรือรวมหรือซ้ำวิธีการสังเกตง่ายๆ หรือรอเรือก็ต้องรวม รอเรือเหมือนกันใช่ไหมรวม แต่ถ้าเป็นและ ก็ต้องเป็นซ้ำ พี่จำงี้หรือรอเรือรวมง่ายๆ รวมหรือว่า union นะ union แบบนี้ ถ้าเป็นซ้ำก็คือ intersect แบบนี้ เนี่ยอนาคตเดี๋ยวได้ใช้แน่นอนในพวกนี้อีกหลายข้อเลย เอาไปแอบก่อน จริงๆหลายๆข้อมันรวบได้แต่พี่จะพยายามสอนวิธีตรงที่มาที่ไปก่อน ให้รู้ที่มาที่ไป จากนั้น เดี๋ยวพี่จะเขียนเส้นจำนวน จากเงื่อนไขนี้ เขียนเส้นจำนวนนะ ลบ infinity ถึงบวก infinity ลบตี้ถึงบวกตี้ ไล่จากซ้ายไปขวาน้อยไปหามาก ดูจากเงื่อนไข มีเลขสองส่วนสาม สองส่วนสามเนี่ยเอาหรือไม่เอา สอนเกริ่นไปแล้วใช่ไหม สังเกตสองส่วนสามเนี่ยเอาหรือไม่เอา สังเกตมันไม่มีคำว่าเท่ากับ แสดงว่าไม่เอาถ้าไม่เอาแสดงว่าเป็นวงกลมโปร่งวงกลมโปร่งนะวงกลมโปร่ง โปร่งโปร่ง แล้วเส้นจำนวนเนี่ยวิ่งซ้ายหรือวิ่งขวา ถ้าน้อยกว่าวิ่งซ้าย ถ้าเป็น x มากกว่าแบบนี้ แสดงว่าต้องอยู่ฝั่งขวาก็คือวิ่งขวา วิ่งขวานะ เหตุผลเพราะว่าเป็น x มากกว่า มากกว่าวิ่งไปฝั่งขวา แบบนี้ แล้วพี่จะ เขียน ช่วงนะเอาจากเส้นเนี่ยตรงเนี้ยมาเขียนเป็นช่วง เวลาเขียนช่วงเนี่ยเวลาเขียนช่วงเนี่ย ให้ดูจากเส้นสีน้ำเงิน เราจะไล่จากซ้ายไปขวาซ้ายสุดไปขวาสุดซ้ายสุดของเส้นสีน้ำเงินก็คือสองส่วนสาม สองส่วนสาม แล้วก็ไล่ไปถึงฝั่งขวา ขวาสุด ก็คือ infinity infinity เนี่ยวงเล็บเปิดเสมอ โค้งเสมอ แล้วสังเกต สองส่วนสาม เนี่ยวงกลมโปร่ง โปร่งต้องเป็นวงเล็บอะไร โปร่งก็ต้องเป็นเปิด อ่ะ โปร่งก็ต้องเป็นโค้ง ก็ต้องเป็นเปิด อ่ะ โค้งนะ โค้ง โปร่งเปิด อ่ะ โปร่งเปิด เพราะฉะนั้น ตอบช้อยข้อไหน ตอบช้อยข้อกอไก่ อ่ะ สองส่วนสามถึง infinity วงเล็บเปิด เปิด โอเค เรียบร้อย